วิธีเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน Omi แอปพลิเคชัน Omi สามารถเข้าสู่ระบบง่ายๆทำตามวิธีในคลิปนี้เลยครับโอเคเรามาดูไปพร้อมกันว่าจะทำได้อย่างไรอันดับแรกครับคุณต้องมีแอป Omi ในเครื่องมือถือของคุณก่อนแล้วก็ต้องมีรหัส Omi นะก็คือต้องสมัครแอป Omi ก่อนถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยสมัครแอปครับวิธีการสมัครผมจะใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวคุณดูให้จบเนี่ยจะมี playlist ใส่ไว้ให้ครับก็คือคุณจะเห็นทั้งหมดที่เกี่ยวกับแอป Omi เนี่ยผมสอนเอาไว้ละเอียดมากนะโอเคส่วนถ้าเกิดว่าคุณต้องการปรึกษาเรื่องการ นะครับเล่นแอปหาคู่ยังไงให้ประสบความสำเร็จได้คู่นะครับก็สามารถแอดไลน์นะ ในคำอธิบายคลิปนะครับผมหรือกดชื่อคลิปเนี่ยแอดไลน์มานะครับแล้วก็มาสอบถามกันได้ปรึกษากันได้นะครับโอเคมีคอร์สมีการปรึกษาส่วนตัวให้คุณได้สอบถามได้โอเคสำหรับวิธีการที่คุณจะเข้าสู่ระบบแอป Omi เนี่ยจะทำได้อย่างไรครับก็คือให้คุณไปที่ ดาวน์โหลดนะครับในระบบของคุณถ้าคุณเป็น Android ก็เข้าใน Play Store ถ้าคุณเป็น iOS ก็เข้าใน App Store นะครับอันนี้เนี่ยเป็น Android ยกตัวอย่างเนี่ยแอป Omi จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยตรงด้านบน เขาจะขึ้นว่าเปิด แบบนี้เห็นไหมสังเกตเห็นไหมคำว่าเปิดถ้าเมื่อไหร่เป็นเปิดเนี้ยคือแสดงว่าแอป Omi ของคุณเนี่ย ได้ โดดติดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับและเป็นเวอร์ชั่นที่ล่าสุดในปัจจุบันด้วยโอเค ก็ คุณสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ผมจะเปิดที่หน้าจอนะเพื่อให้คุณได้เห็นหน้าตาแอป Omi นะโอเค ก็เปิดที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ หน้าเล็กผมหน้าผมเล็กลงหน่อยครับโอเค หน้าเล็กลงแต่ความหล่อเหมือนเดิมนะครับโอเค โอเค ชมตัวเองก็ได้ โอเคไปครับก็เปิดแอป Omi ขึ้นมานะครับ คุณอย่าสิ่งที่ต้องเตรียมไม่อย่าลืมนะต้องมีรหัสผ่านนะครับก็คือมีรหัสของคุณนะเป็นเบอร์มือถือเป็นอีเมลนะครับเข้า Omi มานะครับเปิดแอป Omi เข้ามา เมื่อคุณเข้าแอป Omi เข้ามานะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าแอป Omi เนี่ยมีการเขียนว่าลงทะเบียนผู้ใช้ใหม่คลิกนะครับ มีบัญชีแล้วนะครับเนี่ยคุณสามารถอ่านรายละเอียดต่างๆได้นะครับด้านล่างเนี่ยจะมีการบอกด้วยว่าเงื่อนไข ความเป็นส่วนตัวอะไรนะครับคุณสามารถเข้าไปอ่านได้โดยการกดได้เลยครับที่เงื่อนไขการให้บริการและนโยบายความเป็นส่วนตัวด้านล่างกดครับ พอกดเข้าไปอ่านเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถอ่านได้เลยนะโอเค เนี่ยนโยบายฉบับนี้อะไรนะครับเราคือใครนโยบายอะไรต่างๆควรอ่านให้ดีนะเพราะว่าการใช้จะได้ไม่มีความผิดนะโอเค เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราจะเข้าสู่ระบบเรามีรหัสแล้วนะครับต้องกดคำว่า มีบัญชีแล้วตรงนี้ด้านล่างกดมีบัญชีแล้วกดเลยครับ เมื่อกดมีบัญชีแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีการเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์มือถือกับมีการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะ คือคุณสมัครแอป Omi ไว้กับเบอร์มือถือหรือ Facebook ก็ เลือกที่คุณสมัครเอาไว้นะครับ ของผมเนี่ยอ่ะจะเลือกเป็นเบอร์โทรนะก็ให้คุณกดตรงนี้ครับเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์ครับกดเข้าไปครับ พอคุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นครับว่าเขาให้ใส่เบอร์ครับหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณคืออะไรนะคุณต้องป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ ตรงนี้เนี่ยก็คือ ตรงด้านหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับให้เลือกประเทศนะครับว่าเป็นประเทศอะไรนะครับของเราเนี่ยเป็นประเทศไทยก็ใส่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ใส่ให้เรียบร้อยครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ให้เสร็จครับแล้วเดี๋ยว เราไปต่อกันครับ ผมได้ทำการใส่เบอร์เรียบร้อยครับคุณก็ใส่ให้เรียบร้อยนะแล้วก็เช็คดูว่าเบอร์ของคุณเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับใส่ให้เรียบร้อยพอใส่เสร็จนะครับตรงนี้เขาด้านล่างเขาจะเขียนว่าโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ป้อนหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณที่กำลังใช้งานอยู่เราจะไม่เปิดเผยข้อมูลนี้กับผู้ใช้รายอื่นนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณจะไม่ถูกแสดงบนหน้าโปรไฟล์ส่วนตัวนะโอเคก็ใส่เบอร์ไปเรียบร้อยก็กดดำเนินการต่อด้านล่างได้เลยครับ ดำเนินการต่อกดเลยครับดำเนินการต่อ เมื่อกดดำเนินการต่อครับจะขึ้นมาครับ ว่ากรุณายืนยัน เบอร์มือถือของคุณนะครับเป็นเบอร์อะไรเขาก็จะมีการบอกมาด้วยนะครับก็ดูอ่านที่เรียบร้อยครับเบอร์คุณถูกต้องหรือเปล่าเป็นต้องยืนยันว่าเบอร์นี้เป็นเรื่องโทรศัพท์ของคุณถ้าถูกต้องก็กดตกลง นะ พอกดตกลงก็รอสักครู่ครับระบบเนี่ยเขาจะทำการ ส่งรหัสยืนยันมานะครับที่เบอร์มือถือของเราอ่าเมื่อส่งเสร็จครับรหัสยืนยันเนี่ยถ้ามันอยู่ในเครื่องมือถือของคุณอยู่แล้วมันจะกรอกให้อัตโนมัตินะครับแต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยมันก็จะไม่ได้กรอกนะโอเคก็จะขึ้นมาแบบนี้นี่คือการเข้าสู่ระบบครับตรงนี้เนี่ยจะอนุญาตเข้าถึงตำแหน่งไหมนะครับทุกคนที่เล่น Omi ก็ต้องการที่จะแชร์ตำแหน่งให้คนรู้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกดอนุญาตไปได้เลยนะโอเค โอเคครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอลบอกครับ อะไรต่างๆนะครับแพ็กเกจและส่วนวิธีการสมัครแพ็กเกจเดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนเพิ่มเติมให้ นะโอเค โอเค เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเข้าสู่ระบบเช็คยังไงว่าเขาเอาระบบแล้วนะครับให้คุณ ดูตรงนี้ด้านล่างเนี่ย นะรูปคนน่ะนะครับกดเข้าไปที่รูปคนอ่านี้ไม่มีอะไร กดไปที่รูปคนอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้หน้ามันเล็กลงโอเคนะครับ อ่า อันนี้คือ นี่ครับคือบ่งบอกครับว่าเราเข้าสู่ระบบแล้วนะ โอเค เรียบร้อย อ่าเข้าสู่ระบบเรียบร้อยครับก็จะเห็นไหมคุณจะเห็นเลยครับว่ามันเป็นหน้าที่เป็นตั้งนะเป็นโปรไฟล์หน้าคุณนะครับชื่อคุณว่าเป็นอะไรยังไงนะเห็นรายละเอียดก็จะมีบอกต่างๆนะครับที่จะเขียนเอาไว้ นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแถมวิธีออกจากระบบด้วยนะครับว่าจะออกจากระบบได้อย่างไรนะครับก็คือมีทั้งเข้าสู่ระบบและออกจากระบบนะวิธีการที่จะออกจากระบบก็ทำได้ ไม่ยากครับง่ายมาก วิธีการออกจากระบบนะครับให้คุณ ดูครับที่ ฟันเฟืองด้านบนตรงนี้ เห็นไหมฟันเฟืองเนาะ เห็นแล้วกดเข้าไปที่ฟันเฟืองเลยครับ กดครับพอกดเสร็จเนี่ยคุณจะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับเขาก็จะมีการบอกครับว่า อะไรต่างๆเนี่ยให้เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมาอีกนะครับ คุณจะเห็น คำว่า ออกจากระบบ นี่เห็นไหมเห็นคำว่าออกจากระบบใช่ไหมครับ อ่าเมื่อคุณเห็นออกจากระบบแล้วนะครับวิธีการที่เราจะออกจากระบบเนี่ยก็คือกดออกจากระบบตรงนี้แหละกดได้เลยครับ กดออกจากระบบครับ เขาจะเขียนว่าออกจากระบบเนี่ยคุณยืนยันจะออกจากระบบหรือไม่ เราก็บอกว่าเราจะยืนยันที่จะออกจากระบบนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเรากดยืนยันปุ๊บก็กดโอเคได้เลยนะกดครับ โอเคปุ๊บระบบก็จะออกไปสู่หน้าแรกนะครับที่ตรงเข้าสู่ระบบเห็นไหมจำได้ใช่ไหมครับที่สอนในต้นคลิปนะครับนี่ก็คือการเข้าสู่ระบบแล้วออกจากระบบถ้าคุณต้องการเข้าสู่ระบบใหม่ก็กดเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์มือถือหรือทาง Facebook เหมือนเดิมแล้วก็กด โอ ที พี นะครับที่ส่งมานะครับแค่นี้เองก็สามารถเข้าสู่ระบบและออกจากระบบแอปพลิเคชัน Omi เห็นไหมง่ายมากๆถ้าคุณอยากจะปรึกษานะวิธีการที่คุณจะ หาคู่นะครับในออนไลน์เนี่ยได้สะดวกมากขึ้นได้มีแนวโน้มว่าจะได้คู่มากขึ้นเนี่ย ผมพร้อมช่วยคุณนะครับให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการนะก็ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับโอเค โอเคอันนี้ก็คือมาฝากกันในตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เวลาออกกดย้อนปุ่มตรงนี้นะครับย้อนไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เข้าสู่หน้าเดิมเท่านี้แหละจบละเสร็จละเป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการออกจากระบบถ้าจะเข้าระบบก็กดมีบัญชีแล้วเหมือนเดิมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เบอร์มือถือ เหมือนเดิมปุ๊บแล้วก็ใส่เบอร์ไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคก็เรียบร้อย โอเคตามนั้นครับโอเค นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับแอป Omi นะวิธีการเข้าสู่ระบบและออกจากระบบแอป Omi ทำได้ง่ายมากๆส่วนวิธีอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณจะเล่นแอป Omi หรือ จะทำอย่างอื่นเกี่ยวกับแอป Omi เนี่ย ก็มีให้เยอะแยะมากมายครับก็สามารถไปดูได้นะ มีสอนเยอะนะครับรายละเอียดหรือคำถามต่างๆเนี่ย แอป Omi เสียเงินไหมหรืออะไรต่างๆนะผมมีทำไว้ใน playlist แอป Omi ละก็สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเล่นแอป Tinder นะครับ Tinder ก็เป็นแอปหาคู่ยอดนิยมเหมือนกันนะแอป Tinder เนี่ยก็มี สอนเยอะเหมือนกันครับสามารถดูได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะใส่ playlist แอป Tinder ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ นะส่วนถ้าเกิดว่าแอปหาคู่อื่นๆเนี่ยถ้าสงสัยอะไรก็มาสอบถามกันได้โอเค นี่ก็คือ สิ่งที่มาฝากกันในคลิปนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับอยากจะรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกกันได้นะครับอยากจะให้สอนอะไรเพิ่มเติมอยากปรึกษาส่วนตัวก็ สอบถามกันได้ครับแอดไลน์มาสอบถามกันได้มีบริการที่ช่วยคุณแน่นอนโอเคครับสำหรับนี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ